สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเสนออาหารจีนฮกเกี้ยนโบราณ ยังฮีกัน เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ ส่วนประกอบของเราก็จะมีต้นหอมซอย ถั่วลิสงป่น กุ้งแห้งป่น หมูสับบดค่ะ ไข่ไก่ และก็โคนต้นหอมฝอยค่ะ
อ่ะบรรยาย หมูบดนะคะสามขีดค่ะ กุ้งแห้งป่นค่ะ ถั่วถั่วป่นนะคะ พริกไทยค่ะ ต้นหอมนะคะ เอามาคลุกเคล้าค่ะ หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน หนึ่งฟองนะคะ เจียวหอม
หลังจากเจียวหอมได้ที่เราก็ตักหอมเจียวขึ้นเสร็จแล้วก็เอาไปผสมกับเนื้อหมูที่เราปรุงเมื่อสักครู่ค่ะ
จะเพิ่มความหอม
เราใส่หอมเจียวเพื่อเพิ่มความหอมให้กับเนื้อหมูสับของเรานะคะ และเราก็คลุกเคล้าให้หอมเจียวเข้ากับเนื้อหมูอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หมูโอ้ยลืมชิ้น
หลังจากนั้นเราก็เอาไปทอด เราก็ทำเป็นแผ่นกลมๆไม่ต้องหนามากนะคะ
เราทำเป็น
เดี๋ยวหมูมันจะไม่สุก เราจะใช้มือช่วยเกลี่ยหรือว่าจะใช้ช้อนในการช่วยแบให้มันแบนๆได้ค่ะ เราก็จะทอดจนเนื้อหมูเป็นสีเหลืองสวยนะคะ ดูจากขอบๆแล้วเราก็จะพลิกด้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากเราทอดเสร็จนะคะ เราก็เอาขึ้นมาพักไว้ จะได้เป็นเนื้อหมูกรอบหอมมากๆ และเราก็ไปทำในส่วนของผักกาดขาวลวกค่ะ
เราก็เอาหมูที่ทอด
เราก็เอามารองก้นหม้อ
แล้วลงไป
แล้วก็เอาเนื้อหมูที่เราทอดเสร็จมาวางไว้บนหน้าแบบนี้ค่ะ
มันกระดุกกระเด้ง ลงไป มันก็สวยเหมือนเดิม นี่นะคะ
หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่า หรือถ้าใครมีน้ำสต๊อก เราก็สามารถที่จะใส่น้ำสต๊อกลงไปได้ค่ะ แล้วเราก็ปรุงน้ำตามใจชอบ ตรงนี้นะคะเราใช้เป็นน้ำต้มไก่แล้วก็น้ำเปล่าผสมกันค่ะ ต้มจนเดือดนะคะ
อะแดป ใส่หม้อหรือยกง่าย
ขอบคุณที่รับชมค่ะ